มาดูเรื่องกรณี เมื่อวานนี้ไม่น่าเชื่อ
ค่ะ
ตำรวจโรงพักสัตหีบชลบุรีท่านผู้ชม คือมีการแจ้งให้วิทยุสกัดจับรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง คนขับขี่เป็นชายอายุประมาณ 40 ปี ไว้ผมทรงรองทรงมีหนวดใส่เสื้อยืดแขนสั้นสีดำกางเกงขาสั้นสีเขียวขี้ม้า ทราบชื่อแต่เพียงนายทิศ นายทิศก่อเหตุ จะได้ว่ามารับตัวหรือชิงตัวก็ได้ ผู้ต้องหาเป็นหญิงอายุ 20 ปีชื่อนรัญญา ที่ก่อเหตุลักทรัพย์เหล้านอก2 ขวดในห้างแมคโครสัตหีบ เมื่อช่วงเช้าวานนี้ 10:30 น.พอตำรวจควบคุมตัวมาจากแมคโครมาที่โรงพัก ขณะชุดสายตรวจกำลังทำบันทึกจับกุม นางสาวนรัญญาอายุ 20 ปีขออนุญาตออกมาโทรศัพท์ติดต่อญาติเพื่อมาประกันตัว
แต่ปรากฏอาศัยจังหวะนั้นหลบหนีค่ะ
คาดว่าไปโทรศัพท์ตามพวกมารับนั่นแหละ
ก็เลยมีชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มารอรับแล้วพาขี่หนีมุ่งหน้าไปทางเมืองพัทยา
อ่ะตำรวจแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมว่าทั้งสองรายเนี่ย
มีภูมิลำเนาบ้านพักอยู่ในเขตชุมชนตำบลบางสะเรค่ะดังนั้นขอความร่วมมือจากประชาชนนะคะถ้าใครทราบหรือรู้จักคนร้ายให้แจ้งเบาะแสไปที่โรงพักสัตหีบ
นี่หนีเฉยเลยท่านผู้ชม
ค่ะ